Out of that way, uh, my day really not tame. I'ma never slow down, I'ma never behave. Uh, stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. Yeah, I'm a slave.
ตา
สวัสดีครับสวัสดีคนครับผม
ตา
FongCH วันนี้ผมมาเล่น Roblox map The Mimic นะฮะ อ่าเดี๋ยวก่อนอื่น ก่อนอื่นคนจะลากปั้นมาขอพี่ก่อน
ทำตามสัญญาแล้ว
เดี๋ยวขอรีเกมแป๊บหนึ่ง
เอาที่
เออทำตามสัญญานะครับทุกคน ขอจะลากมามันได้ เดี๋ยวขอรีเกมแป๊บหนึ่ง
เต็มใจต้อง
รีเกมก่อน
<laughs> ปั้นดังเพราะเกมผี
เออเดี๋ยวรีเกมแป๊บหนึ่ง
เต็มใจเล่น
<laughs> หายไปแล้ว
ได้เปล่า
เนี่ยมาเนี่ย
หายห้าโมง
เอาเอาเกมได้เปล่า
อันนี้มาอยู่กับ
ยังไม่เริ่มเกม
โอ้ยค้างอ่ะไอ้ของหายเลยวะ
ฮาขนาดนี้ถ้าเริ่มเกมมันจะฮาขนาดไหน
ของไม่มาไม่มีเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อพี่เหรออ๋อ มันคือไฟสว่างคูณสอง
ไอ้บอง ออกเกมตอนนี้ทันไหม
มามามาสร้างเลยไอ้ นี่คือสีหน้านี่คือสีหน้ามันนะฮะ
ถ้าออก เจอเจอกันไปละ
ไอ้ปัญญาวิทย์
อย่ายุ่งกู อย่ายุ่งกู
ไอ้ไอ้ใส่ยัง
หาชุดใส่หาอะไรใส่ก่อน
สร้างเลยไอ้
เอ้ยอ๋อฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
สร้าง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 
ว่า
อ๋อแป๊บนึง
โอเค เดี๋ยวปั้นมันอยากเล่นด้วยขาเลยอ่ะโอ้ เออ
แต่
ตาม
เข้าเร็ว
เหี้ย กูไม่อยากจอยแม่งเลยเฮ้ย
เร็ว
เอามาเร็วเดี๋ยวคนเข้าวัน
คลิปกู คลิป ตู
ไม่รีบไม่รีบ
กูรีบเดี๋ยวเด็ดกูเด้ง
เออ
เอ้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวคลิปมันยาวดีไปดี
ไม่อยาก ตานแป๊บเดียว คนดู
<laughs>
คนดูทนได้
เฮ้ย
ถ้าลองเล่นคนดูทนได้ ใช่ปะ
อ่า
มา มันเข้ามา
เออ
ก็อะไร
ไอ้วะ
เมลใครวะ
เกมเลย
ออกกดออกกดออก อยู่สร้างใหม่เรื่อยๆ
ไม่ไงพี่เจสร้างพี่เจ
เดี๋ยวสร้างอีกไหมเดี๋ยวสร้างเอ๊ะเอ๊ะรู้ว่าไหนรู้วันไหนเดี๋ยว
ใครสร้างอ่ะ
อ่ะสร้างแหละเขาละ
เจอ
เจอ
เจอเร็ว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 
ขายแค่
จะหาเพื่อนมาด้วยทำไมวะ
ช่างมัน ช่างมันช่างมัน
กดเลยเหรอออกเกมได้เปล่า
อ่าทีนี้อันนี้คืออันนี้คืออันนี้คือ chapter อะไร
หนึ่ง
เต้นไหนเต้นไหน
ยัง
หนึ่งเหรอ
หนึ่ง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 
มี chapter สอง
ทำไมเสียงเกมมันดังอยู่วะ
ไม่ไม่สองไปเลยอ่ะ
ทำไมเสียงเกมมันดังอยู่วะ
เรียบร้อยแล้ว
ลดเสียงแป๊บนึง
ไม่มา chapter สองไปเลยล่ะ
ขออภัยนะครับถ้าถ้าเสียงไมค์มันดังหรืออะไรนะ
ตอนนี้เรามีผู้รู้ผู้ผู้เบิกบานอยู่หนึ่งคนนะฮะ
คุณรู้พุติน
ประเด็นคือกลัวเสียงในคลิปมันดังอ่ะ
เออเสียงปั้นเนี่ยแหละดัง
<laughs> โปรด โปรด ใส่หูฟังนะฮะ
เกินแล้วนะลดเสียงด้วย
อืม เฮ้ยรู้สึกว่ามันน่าเสียงดังน่าดูเลยเพราะ โอ้โหโคตรดังเลยแหละ
ให้จอหมุนอย่างเงี้ยออกเกมได้ป่ะ
หมุนติ้ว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 
ไม่ได้ โอ้ย เกินปุยมุ้ย
อ่ะดู มันปวดหัวออกเกมด้วยปวดหัวกินยาแป๊บ
ไม่ใช่ เกมมันเปลี่ยนนี่หว่า เตอร์แรกมันไม่ใช่อย่างนี้ที่จริงอะ
กูดีทุกปีกูดีทุกปี
โอ้กลัวแล้วออกเกมดีกว่า <laughs> แล้วมันโหลดอะไรตั้งนานน่ะ
ตึกบาร์ถ้าตึกบาร์เลย มาละ
ใช่ไหม
ภาพสวยเกิน
ออกเกมเลยนะ
เฮ้ยตกใจ
พอออกเลยได้ใช่ไหม
อ่าเอามาเอาหายหมดเลยสองคน
ก็ได้
โปรดลดเสียงในขณะ รับชม
แล้วไฟมาไงวะไฟอ่ะไฟเอาไง
เอ้ยหุ่นนี่ใครอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เพื่อนพี่อ่ะ
ทำไมจอมันดำจังวะ
ถ้าถ้ามันนั่นยังโหลดอยู่อ่ะ
ไฟไหมอ่ะ
เดี๋ยวมิมิก อ่า
ผมผมกำลัง
เฮ้ย เฮ้ยประเทศ มียอดด้วย
พี่ลองดูชุดน้องดิพี่ลองดูชุดน้อง
โอ้
ฟองฟองยืนยืนเรียงแถวหน่อย ยืนยืนยืนเรียงแถว ไม่ไม่ไม่ ไปยืนสามคนเลยเดี๋ยวแคปให้
อ๋อ
อ๋อ ยืนสามคนยิงกับปั้น ยิงกับปั้นเจลลี่ มายืนมาเร็วเดี๋ยวคลิปมันยาวจะได้แคปเร็ว เร็วปั้นยืนดีๆ อ่ะขยับหน่อยเจลลี่ขยับหน่อย อ่ะขยับ อ่า <laughs> มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เจลลี่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
กดอะไรนั่งอ่ะ
อ่า ปั้นอยู่ตรงกลาง
คอนโทรล
ปั้นมันอยู่ตรงกลาง
เร็วเถอะคิดว่ายาว
ปั้น
หาหาเฮียมั่น
บอกให้อยู่ตรงกลาง
หาเฮียมั่น
ฟองขยับเออนิดนึงนิดนึง หาปั้นอีกนิดนึง เดี๋ยวให้หาหาปั้นอีกนิดนึง อีกนิดนึง ฟองขยับหน่อย <laughs> เคเคเค
กดโอ้โหผมมาคลิปอยู่คุณมาอะไรโกโกโกอะไรโถ
เค
มามาดิมาดิมา
chapter หนึ่งอันนี้เจอมันเปลี่ยนเหรอ
พี่ไอ้ได้ช่วยผมดิพี่ไอ้
ที่จริงมันเป็นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอมัน เขาเรียกอะไร
หากุญแจ
การมืดไปไหนเนี่ยแต่ละคน
<laughs>
เจอเจอเจอคุณเจอเจอคุณเจอละ
Key อ่ะ
ต่อยกัน
this is a key
ซี
เจอคุณเจอไปไหนอะไปไหนอ่ะ
ซีคืออะไรอ่ะ
เพื่อนำผู้รู้ผู้ตื่นผู้บอบบาง
เสียง กลัว
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่คุณจีเหรอพี่
Hello guys เอ้ยไมเคิลแจ็คสันป่ะ
ไอ้ท
ฉันหวังว่าจะมีร้ายหน่อยฉันไม่พักผ่อนจนกว่า
ำไม่ได้
อ่า อ่านเอาเองนะครับอ่านเอาเองผมไม่พลาดนะฮะพี่เกียจอ่าน
เจอกุญแจไหมเนี่ยเนี่ยเจอ
หืม
ทำไมคุณเจ
แล้ว
เฮ้ย
บ้าน
ไฟดับ
เจอกุญแจแล้ว
ถอยหลังนับถอยหลัง
เฮ้ยอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
ไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวนี้มาไปแล้วเอออ่ะมาปิดประตู
ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตกใจ เฮ้ยอะไรเดินผ่านหลัง เฮ้ยอย่าอย่าทำอย่างนี้ดิแอนิเมชันมันหลอน
เออ
โอ้ยเหี้ย
อย่าตื่นนะ
อย่ามี jump scare เด้อ
ไอ้เหี้ยกูเบิดเยี่ยวได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อย่าตื่นนะ
ไอ้เหี้ย โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อยู่ที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะดวงจันทร์ดูแปลก
ขับเรือ
ใครพามาล่องเรือ
ไปหน่อย คืนนี้เหรอวะคืนจันทร์เหรอวะไม่มีดวงจันทร์เลย
ใครขับเรือ
ไหนจัน
ไม่รู้ไม่ได้ค่ะพี่เจอ
เจอรี่ เจอรี่ขับเรือ
กูขับเรือ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ขับดีนะเฮ้ย
chapter หนึ่งมันไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอวะ
ขับดีๆเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่เราไปต่อย
อะไร
ตัว
สวัสดีครับ
เรา
เหี้ยอะไรวะ
สวัสดีครับ
มาเราไปต่อย
เนี่ย
คุณชื่ออะไรครับสวัสดีครับ เออ
เราไปต่อย
โถมันคอมือพวกเราอ่ะปัน
อันนี้
ฮะ
มันคอมือเมื่อกี้มันตบคอมือ
ของของมึง
<laughs> โอ้ยจะตื่นขึ้นไหนเนี่ยจะตื่นขึ้นไหน ปึ๊บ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 
อย่ามืดไปไหน
ยังไม่ไปไหนเนี่ย
โอเคจบเกมฮะตาย
ตอนนี้ก็อยู่ไหนเนี่ย
โอลีกอดแมน
โอ้ นี่ นี่ chapter สองใช่เหรอ
สองเหรอ
นี่ chapter สองใช่เหรอ
เอ๊ะเรากดมาอันแรกนะ
อันนี้ chapter สอง
ไฟเอาไงอะไฟไฟอยู่ไงอะ
เอ๊ะเรากดมาอันแรกจริงๆ
ไฟอยู่ไหม
ไฟไฟเอาไงอ่ะ
ไม่เป็นไร chapter แรกเราเคยเล่นแล้ว
เนี่ยจะเนี่ย F
แต่วิวกูหล่อเนี่ยแต่
เอ้ย chapter สองมันก็ไม่ใช่อย่างนี้นะ
เปลี่ยนใหม่เปล่าเปลี่ยนใหม่
เออเขาปรับใหม่
โยนเทียนโยนเทียนได้ป่ะโยนใส่หน้าพี่ไอ้
อืม
ทีกันมาอ้อหาย
เฮ้ยเพื่อนหาย
ผมอยู่กับพี่ไอ้ผมจะอยู่กับพี่ไอ้ผมจะอยู่กับพี่ไอ้นำเลยนำเลย
เฮ้ยกดออกเกมอ่ะสุดยอดเลย
อยู่ด้วยกันเยอะๆอยู่ด้วยกันเยอะๆกู
เฮ้ย
เทียนยังไงอ่ะ
กลัว
กดเอาเทียนยังไงอ่ะ
เอาตั้งแต่ตรงประตูให้กลับมากลับมามากลับมา
อ๋อเดี๋ยวก่อน
เนี่ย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 นี่ไปไหนแล้วเฮ้ย เฮ้ยบัณฑิตมานี่
หืม
มา
วิ่งไงอ่ะวิ่งไง
หาแสงสว่าง
ชิปไง
กดชิป
กดวิ่งวันนี้วิ่งให้อะ
สวัสดีครับมีอะไรไหมครับไม่อะไรครับไม่ไม่อะไรครับ
เจอไหมเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฟองไรเหรอ
ฮะ
งงไม่ไข่
เอาห้องอะไร
มันมันก็เนี่ยทำให้มันไม่กล้ากลัวไงก็เลยสวัสดีครับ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  มีอะไรเหรอไม่มีอะไรเหรอ
อ๋อ
ไม่ไข่
สวัสดีครับ
เปิดประตูได้
ไปไปอีกฝั่งไปอีกฝั่ง
สวัสดีครับคุณผีสวัสดีครับคุณผี
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย
ไม่รอไม่รอ
กลัว
เฮ้ยรอด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ปรับปรับความไวเมาส์อะไร
เอาข้างหลังไว้กับ
ปัญหา
โอ
ไอ้
้
เออ
ไม่ใช่เร็วไป
ไปมานำเองนำเอง
ฟ้องนำฟ้องนำฟ้องนำ
โอ้
เอานำ
คนทำคลิปต้องนำอยู่แล้วนี่ประตูใช่ไหม เปิดดิไม่ได้เฮ้ยเปิดประตู
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับเฮ้ยเรากูเรากู กูเจอไปด้วยกันอ่ะเพื่อนเดินหายไปไหนมาแล้ว
ว่ามึงจะมึงจะดำไปไหนเนี่ย
ไม่มันก็ไม่ได้เราขนาดนั้นหรอก
นี่ประตูเหมือนกันเหรอ
ให้ห้องก็คุยไง
แค่ประตู
เดี๋ยวครับ
อ๋อ หลงทางแล้วฮะจังหวะนี้
เจอไหมเนี่ย
ไม่ได้ตีใช่ไหม
ใช้เวลาเล่นมาหนึ่งชั่วโมง
โอ้
สี่สิบกว่านาทีถ้าเล่นเป็นนะ
รีบไปไหน โอ้ห้องอะไรเนี่ย
อะไรวะน่ะ อันนี้
เนี่ยอะไร
Home อะไรวะ with Home sweet home
Home Sweet Home เซอร์ไว
ผมซื้อมาผมเคยได้ยินนะ
Home อะไรวะ Home with
อ้าว
sweet อะไรนาวะ
เดี๋ยวไอ้เจพี่เจน้ำพี่เจน้ำพี่เจนี่น้ำ
ไม่รู้ไม่ออกให้แม่ง
ไม่นำกูไม่นำกูก็กลัว
เฮ้ย
อุ้ย
เหมือนกัน
คือของเรา
ไปไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
กูก็กลัวเหมือนกัน
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังหลังเด้อ
ต้องกันนะ เฮ้ย กูกลัว อะไรอ่ะ
น่าจะห้องนี้แล้วนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะไม่เจอ
ปึ๊บ เว้ยกูเปิดช้ามากเลย
เออไอ้ยปิดปิดปิด
เอา
ก็อยู่อย่างนั้นแหละ เจ๊
โอ้ชิตกูเกลียดห้องแบบนี้
ไอ้น้ำ เจอไอ้น้ำ
เข้าไป
อืม
เข้าไป เออ
โอ้
ตรงนี้เนี่ย ไว้สำรวจ
เฮ้ย
ได้ไงวะ
ตกใจหมดไอ้บ้า
เออ
<laughs>
นี่นี่นี่ประตูอยู่นี่
ใช่เหรอ
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
เหรอ
นี่นั่นนี่เปิดได้
เดี๋ยวนะ
เอาแป๊บนึง
พี่ฟองน้ำ ไปเลยพี่ฟองไป
พร้อมกันนี่แหละ
พี่บอกไป
เดี๋ยวจำสแกนเดี๋ยวจำพร้อมกันได้เลยไอ้
พร้อมกันนี่แหละ
กระโดดกระโดดพร้อมกันนะเข้ามา
เหมือนพร้อมอ่ะเหมือนพร้อมอ่ะ
เจอผีไม่เจอพร้อมกันนี่แหละ
โอ้โหมันหลอนเนี่ย
น้องน่ารัก
น้องน่ารักมาก
ว่าน้องน่ารักไหม
เอาไปตัวไหม
ไปครับสวัสดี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 ครับ
น่าไปดู
น้องน่ารักมากเลยป้าเอาเก็บไว้สักตัวไหม
ไปเลยอย่าติดได้เลย
ตัวไม่ได้นะ
ไปเถอะ
เคารพบูชาเคารพบูชา อะไรอ่ะ
เฮ้ยพวกเราต้องเปิดเพลงของตชไหมอ่ะจะได้จะได้ มีมีกำลังใจ
โอ้ย
โอ้โห
อะไรที่พื้นอ่ะ
อยู่อยู่ด้วยกัน
ตามเข้ามา
อยู่ด้วยกันตรงนี้ก่อนอยู่ด้วยกันเปิดเพลงแป๊บ
ไอ้ยาดิติดสิทธิ์ไอ้เหี้ยจ้า
กูกลัว เปิดเพลง แล้วก่อนแล้วก่อนเปิดเพลงก่อน
เดี๋ยวไม่ไม่เอาเพลงลิขสิทธิ์นะ
ไม่เอาไม่เอาลิขสิทธิ์เด้
อืม
เออกูปิดไมค์ดีกว่าเออดีกูปิดฟังปิดไมค์ปิดไมค์
แล้ว
ปิดไมค์
เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ
พี่ปิดไมค์ไว้
เนี่ย
การความน่ากลัวเกินไป
มามากูมีเกมฮะเรามีเกมฮะไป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 
ปึ๊บเลย
ทางเดิม
ว้าว
ตรงนี้เนี่ย
ใช้นำ
ทางเดิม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 
ใช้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 
เดินมันครบรอบแล้วเหรอ
เราเดิมทางเดิมไหมอ่ะ เอ
เริ่มกลัวแล้ว
ฮะ
อวนอ่ะ
เนี่ย
กลับมาทางเดิมได้ไงก่อน
ออกเกมได้
เออ
อ้าว
ไหมเนี่ย
ไม่ได้ขอร้องมาแล้ว
ตามเลยตามมาตามมาตามมา
อย่าตามหลังอย่าตามหลัง
เปิดได้ไหม ไม่ได้
ทางเดิมเหรอ
เล่นไงวะ
เราก็เดินกลับไปทางเดิมได้ดิ
เป้าหมายมันคืออะไรวะยังงงเลยนะ
เฮ้ยเหี้ย
หาหนูมั่งหาหนูสามตัวมั้งเคยเล่นอยู่รอบหนึ่งอ่ะ
โอ้ตกใจหมดไอ้ห่าเลือดไปหน้าคน
ข้ามมาขังกูวะ
พี่พองคือโดนขังเอาเอาอย่างหาย เอา
ไปไหนกันแล้วเนี่ย
อย่างหาย
ของไอ้หาย
เอาอย่าง เอาเงิน ไอ้ยไปครับ
แล้ว
ใช้ปากกาใครมา
เออไปไปคัดเหรอ
ไอ้ตามไอ้
ไม่ใช่แล้ว
เนี่ยถ้าเราเดินกลับมาประมาณทางเนี้ยหรือว่าแบบกลับไปทางเดิมอ่ะ
เอาที่เดิมอ่ะ ที่เดิมอ่ะ
อันนี้เปล่าอันนี้เปล่าอันนี้เปล่า
ไม่มันมีห้องอยู่เมื่อกี้
อุ้ยเชี่ย
เนี่ยอะไรอ่ะ
จริงด้วยต้องมาให้ก่อนเดินผ่านไป อ่าน
เฮ้ยเหี้ย
เป็นผ่านหลายรอบเลยอะ
ในหมู่บ้านเล็กๆมีพี่สาวเด็กกำพร้าสองคน
สองคน
พี่สาวสองคนอาศัยอยู่ในความยากจนและหิวโหย
พี่สาวใส่ ยากจนและหิวโหยเหมือนกัน
ไปมั่วป่ะนี่
เนี่ยมาอ่านมันมีภาษาไทยเนี่ยหนึ่งวันอะไรไม่รู้
ไม่ไม่
ฮันยูน้อยมาถึงบ้านเต็มปุ้ย
ดูก่อน
ไม่อ่านอะไรเกี้ยขี้เกียจอ่าน
หนังไอ้สัตว์
ให้กันดูอ่านเอาอีก
แปลได้คนเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
สบาสบากดสบา
แปลได้โคตรดีเลย
อะไรคนของเราอ่ะ
ไปบ้าอะไรมันมีภาษาไทยเนี่ยภาษาไทยเนี่ย
อะไร
ภาษาไทยเนี่ย เนี่ยอ่านเนี่ย พันกดสบาไอ้กดกดคลิกก็ได้กดหน้าจอ ข้ามข้ามข้าม
อะไรต้อง
ข้าม
ไปคลิปเอาไปคลิปแล้ว
กดเลยแล้วไม่ข้ามไม่
ไปคลิปแล้วพี่เจพี่เจไปคลิปดิพี่เจพี่เจ
เออเนี่ยข้าม
ไป
โอเคกำลังข้าม
ต้องกินข้าวหรือนี่
แป๊บนึง
มาเนี่ย เมื่อกี้ขึ้นว่าอะไรไม่รู้อะเมื่อกี้มันขึ้นให้ทำอะไรไม่รู้อะขวาบนอะ
หาหนูหนูที่สาม สามตัว
ทำไมทำไมขยับเมาส์ไม่ได้อะ
ป้องหาทางไว้ก่อนได้ไหมผมกินข้าวอ่ะ
หาหนูสามตัว รออยู่ในห้องนี้อะไรเนี่ย
กลัว อยู่ด้วยเอ้ยอะไรอะไร
หาทางไปก่อนนะขอกินข้าวก่อน
เราอยู่ในห้องนี้แหละ
เปิดได้เปิดละเอ้ยหนู แม่หนู
อืม
บ้านบ้านมีผีอยู่นอกบ้าน มีเกมวิ่งว่าวไปได้ไม่แก่ตะลากเลย
อุ้ยเหี้ยมึงแกแล้วกูกลัว
ไม่ต้องเอาไหนแหละอยู่นี่ไอ้เหี้ยอยู่นี่แหละ
อยู่ในนี้แหละ
อยู่นี่แหละไอ้เหี้ยเออไม่ใช่
เริ่มกลัวแล้วเนี่ย
ไปไปเอาเกมเอาเกมเอาเกม
ไม่ใช่คน
โซสแควร์
ฟอง
หืม
ฟอง
ว่า
หาทางไว้ก่อนนะขอกินข้าวก่อน
โอ้โห
โหใช่
โอ้ไปกินข้าวเดี๋ยวไปกินข้าวเดี๋ยวไปกินข้าวแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามามันนึง
โอ้โห นี่ได้เสียงหนูอ่ะ
เชี่ย
เนี่ยผมมีเนี่ย อะไรวะไงวะเลขหนึ่งเนี่ย
หายสองตัวมั้ง
กินเปล่ากินเปล่า
สองตัว
กินเปล่า
ต้องตามเสียงหนูมั้งแล้วห้ามตามหาเสียงหนู
กินหายสองตัว แต่ในนี้แหละ เลย
กินเปล่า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 
ตามหา ปันบันตัวอะไรรู้ ไปดูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้ว
อ้าวเหี้ย
ไอ้ซ่า ต่อหน้ากูเลย
ไอ้เหี้ยต่อหน้ากูกูไม่กล้าออกไปว่ะ เหี้ย
ไม่อ่ะกูต้องกล้าต้องกล้าเว้ยต้องกล้าต้องกล้าไปไป
ไป
ออกไปเลย
บ้านไป บ้านไป ไปพบกัน
ไม้เหรอ
ไป
ไม่ไปอยู่นี่ อยู่ตรงนี้อยู่ที่เจอ
ไม่ไปกูอยู่นี่
กูอยู่ด้วยกันนะไอ้ เฮ้ยไม่ได้เด็กชิบหายไอ้เด็กคิดเสียไอ้ไป
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้ไม่ต้องแดกข้าวไอ้ไม่ต้องแดกข้าวไป
เดี๋ยวคลิปยาวเดี๋ยวคลิปยาวไปกลับกันปั้น ปั้นไป
ไปไปพอพอ
ไปดิไป
เราวิ่งหายไปเราวิ่งหายไปอีกรอบแล้วเราก็วิ่งไปกันทั้งหมดเลย
เป็นเรื่องของวัยรุ่นเล่นเล่นแบบผี
เราเราวิ่ง
นี่บอกไม่กลัวอะไรเหี้ยแม่ง
ไม่รู้ฆ่าคนมาเหรอเนี่ยเลือดเต็มเสื้อเลย
อุ้ยเหี้ยมาอ่ะ
นั่นแหละ พี่ไอ้ไปฟังดูไง
ที
มันไปแล้วบ้านมันผ่านไปแล้วบ้านไปไหม
มาอีกแล้ว
ไม่เชื่อมันไปแล้วอ่ะ
ว้า
อุ้ยเหี้ยตกใจ
อืม
ไม่ออกมาทุนแรกอะ
เออ
ผีใส่ชุดสีแดงเหรอ
เจ๊เจ๊
สีขาวบ้างน่ะ
ให้ผีใส่ชุดแดง ขาว ขาวเปื้อนเลือดมั้ง
อืมเป็นชื่อสีขาวมาก่อนแล้วเปื้อนเลือดเลย
อุ้ยเจ๊ตกใจ ไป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 
เออเรากู
ไม่อ้าว ไอ้เหี้ยเสียวเหรอ
กู
ถ้าออกอยู่ในนี้แหละ โอ้
มันจะไปเหรอไอ้ดอกสิบนาทีนะ
ไม่กล้า
กลัว
บ้าน
ไปว่ะ
มือบ้านเดินหาน่ะ
เชื่อมั้ย
กล้าไปเลยไอ้นำดิไอ้นำดิไอ้นำดิ
เชื่อไหม
ใช้นำใช้นำใช้นำ
เดี๋ยวอธิบายรสชาติสิ
ไอ้นำ
ใช้ใช้นำใช้นำ
งั้นขอกินกินข้าวอยู่
ไอ้นำเร็ว
เมื่อกี้ผ่านไปแล้วอ่ะ เจ๋ เจ๋
เออ
ว้า ไปไปวิ่ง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 เลยวิ่งเลย
ได้
มาไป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 
ต้องเจอดักหน้าเด้อ ห้องก่อน
เอาเอาพี่ไอ้กว่า
เกี่ยว
หายหาย
เมื่อ หาหนูหาหนู
เราต้องเราต้องค่อยๆหาหนูเทตัวมั้งมันก็ไปห้องห้องเดิมอะห้องเดิมมันเป็นโต๊ะ ห้องนั้นอะที่เรามาไปไปก่อนนั้นอะ
ที่เป็นห้องเก็บของอ่ะที่มันเป็นห้องเก็บของอ่ะ
โอ้โห อย่างทรัพยากรชั้นดี
ทำไมไฟมันไม่สว่างวะ
ไม่ออกไปอ่ะไม่ต้องไม่ต้องเฮ้ย
อุ้ย
อ๋อไอ้สัตว์
เดี๋ยวครับอ้า
เหี้ย
เรียบร้อย
ไอ้บ้าน ไอ้บ้านไปนะ
บ้านกูไปแล้ว
อืมอืมอืม
บ้านกับมาเที่ยวบ้านกับมาเที่ยว
อยู่ในนี้แหละ
เอออย่างนี้แหละ
อยู่ในนี้ละ
ไปจบคลิปไปพอเลิกไม่ใช่ละ
เออเลิกไป
เลิก
เลิกพอแยกย้าย
ไป
อืม
เลิกเนาะ
อะไรอ่ะ ฟองยังอัดคลิปไม่จบเลย
ไปเถอะไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
บ้านหนูอยู่บ้านน่ะหนูมาอยู่บ้าน
แล้ว
ไอ้
เลิกแล้ว
ผม
เหี้ยมันมาแล้วไปเลย
<laughs>
โดน
เห็นต่อหน้ากูเลยมาแล้ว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 
บอกเนี่ย ไอ้บอกกูไป
กูก็ไป
เออโดนจับสแก
เออเลิกเล่นดีกว่าเลิกเล่นไหมอ่ะ
โอ้โหไปอยู่ด้วยกันวะ
อยากเล่นเลยอ่ะ
กูเชื่อเลย
อยากเล่นแล้วอ่ะเกิดอะไรวะ
ไม่ได้อะ
อยากเล่นอ่ะ
ไม่อยากเล่น
ไปไลฟ์ Blox Fruits ไปเล่น Blox Fruits ดีกว่าไหม
เออ
<laughs> ไม่ได้
ฝึก
โอ้
เปลี่ยนเปลี่ยนไปได้มาฝึกไหมฟองฝึกพีพี
Blox Fruits ไหม
ถ้าแบบนึงอ่ะไม่อยากเล่นแบบนี้แล้วกูกลัว
เมื่อคืนยังชวนชวนอยู่เลยบ้าน
ก็เป็นแบบ กลัว อี
ถ้าทำทำทำอย่างจบก็เดี๋ยวพี่อัดอัดแค่นี้แล้วก็บอกว่าเพื่อนแม่งขี้เกียจเล่นก็เลย
อย่างนี้แหละ
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเสียงมาเสียงมา
กลัวกลัว
มีต่อ อี พี สอง
อี พี สองคือจบเล่นเล่นแค่สามวีแล้วเลิก
ปิดประตูแม่ง
ไม่เจอเอาไปเปิดประตูเลยไม่เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรานัดเวลาไหมตอนตีสองมาเล่นจะมีมิกต่อเอาเปล่าตีสองมาเล่นจะมีมิกต่อ
โอ้โห อันนี้ไปว่าอะไรไหน
โอ้โห
เล่นตอนตีสองนี่แหละ
ตีสามเลย
อาทิตย์ดีที่สุด
เฮ้ยเหี้ยแตะเข้าไป
ตีสามเลย ตีสามนัดเวลาตีสามนะ ตีสามมาเล่นจะมีมิกกัน แต่ที่ดีที่สุดละตีสามอ่ะ
เล่นคนเดียวเถอะไอ้เหี้ย
ไอ้บาไอ้บาร์บี้อยู่คนเดียว ไอ้บาร์บี้อยู่ไหน
เกมเลยไหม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 
ไอ้บาร์บี้กูอยู่ไหน
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
จบไปต้องลงคลิปไอ้เหี้ย
เริ่มกลัวแล้วเนี่ย
จะรู้คลิปหรอกไอ้เหี้ย ไม่รู้คลิปหรอก เนี่ย
กูกลัว
กลัวมากตอนนี้
อะไรวะลีกับบุ
กูกลัว กูกลัว หาหนู หาหนูอ่ะ
ปั้นระวังปั้นระวังปั้น
ต้องลืมมาแล้ว
ออกเกมแม่ง
แต่ว่าคุณนะ แล้วมาพูดกับพี่เลย
นี่คือสีหน้าคนที่กลัวผีนะฮะ
นี่คือวิธีคนกลัวผี ออกเกมแม่ง
จะเปิดเรื่องมาพูดแทนอ่ะ
เลือกฟูดีกว่า
ไม่เอาไม่ดีไม่ดี มามามาปั้นมา ปั้นมา
เล่นบล็อกฟูดีกว่า
ไป
ไอ้ไปอยู่เนี่ย แม่งดักอยู่หน้าห้องเนี้ย
ไม่ได้ว่า
ปั้นหนูกับปั้นบ้านเราหน้าหนูอ่ะ
ปั้นปั้นเอาไปเอาไปเอาไป
หนูอยู่ หนูอยู่ปั้นเนี่ย
ปั้นปั้นนำปั้นนำ
ไปแล้วไปอยู่แล้วกูไปอยู่แล้วไปแล้วจ้า
ไม่ เราอยู่ข้างหน้า
ไป
เอาไปฟองกูหา
มาดิบ้านมาดิ
เดี๋ยวพี่เจอพี่เจอพี่เจอข้างหลัง
เอาไปไหนอะ อุ้ยเชี่ยอุ้ยวิ่ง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 
ติดเลยเนี่ยกูออกไปได้เนี่ย
โอ้โอ้ โอ้ โอ้
กูติด
โอ้
กูติด กูติด
ไอ้
ไม่เชื่ออยู่วันนี้
ผีมันไล่ตาไล่ไล่มาเมื่อกี้
เนี่ยมันมันมันเอาเข้าไม่ได้กูติดเนี่ยกูอยู่ตรงนี้แล้วกัน <laughs> กูติด เอ็กบ้ากูหลอน
เนี่ย
แล้ว
ไม่ตามมาเลยไอ้ไก่
มันขังเนี่ย โดนขังเนี่ย
เอาเอา
บอกไม่ได้ของจริงนะเนี่ย
อุ้ยเชี่ยเฮ้ยมันเข้ามาได้ไงมันเข้ามาได้ไงมันเข้ามาได้ไง
เอากูตาย
กลัวได้ไง
เฮียกูรอดกูรอดได้ไงวะเนี่ย
ต้องล้างไหมอ่ะ
มาดิบ้านมาดิ
ล้างอืม
มาดิบ้านมาดิบ้านมาดิมาดิบ้าน
โดนแดก
กูติดอยู่ในเนี่ย
โดนแดก
กูอยู่ในเนี้ย
มันเข้ามาได้ไงอ่ะมันเข้ามาไม่ได้พี่เหรอ
ว่าไงวัยรุ่น
เอ๊ะกดออกแกไหมเนี่ย
กูอยู่ในเนี้ย เอาเกมเอาเกมเอาเกมกดเอาเกม
เกม
ไม่ให้ไม่ได้เริ่มแล้ว
กูไม่เล่นแล้ว
คุณเริ่มมาแล้วคุณก็ต้องจบ
ใครได้มาอยู่เป็นเพื่อนกูหน่อยกูอยู่คนเดียวเนี้ย
ดูพี่สามตัว
ติดอยู่ในซอกเนี่ย
มันให้หาหนู ปั้นเอาหนูไหนแล้วปั้น
หาย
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 ไม่ได้วาโลต่ออีกฮะ
ตาย
มาโลดีกว่า
ไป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 วิ่ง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 ีวิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่ได้มาหากูท กลัว
ไปไปไปวิ่ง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 
กลัวกลัว
เออต้มตำไม่ค่อยละไม่ค่อยเท่าไหร่
กูกลัว มาหากูทีอยู่ในห้องเนี่ยห้องตุ๊กตาเนี่ย
เรียนเรียน
ที่กูติดอยู่เนี้ย
หัวใจเต้นตึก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 
เรียน
ตึกตึก
อ่ะอยู่ห้องเดิมแล้วต้องวิ่งไปทางไหน
อ้า ว
อ่า
ไปแล้วเว้ยกูอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ววิ่ง
ไม่ อยู่เนี้ยกูปลอดภัย เนี่ยกูอยู่ปลอดภัย
ห้อง
วิ่งกูวิ่งกู
ฟอง
ปลอดภัย
วิ่งกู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 วิ่ง
ฟอง
ฮะ
อยู่ห้องเดิมแล้ววิ่งไปทางไหนต่อ
ปลอดภัย
ไม่รู้กูวิ่งมั่วๆเลยกูอยู่กับเจเรียน
ปลอดภัย
เรือ
ตรงนี้ปลอดภัย
ตลาด
มันมาอีกแล้ว
อ่า
อยู่ห้องเดิมที่มีตุ๊กตาแล้ววิ่งวิ่งตรงไปเลยเหรอหรืออะไร
ปลอดภัย
เออวิ่งตรงมาตรงมาแล้วเลี้ยวซ้าย
อ่าที่อยู่ตรงนั้นก็ปลอดภัยอ่ะ กูรอดมาสี่รอบแล้วเนี่ยมันไม่เข้ามา กูวนอยู่แถวเนี้ยแถวหน้า
บอกกูทีว่าต้องวิ่งไปทางไหน
โอ
ก็
ไม่รู้
เคเลยไหมโอเคเลย
ออกไม่ได้อะออกไม่ได้ยังเนี่ย ไม่ได้
เล่นแล้วโอเค
ก็ออกไม่ได้
ไม่ได้อะ
ไงมันออกไม่ได้
เนี่ย กูจะออกเยอะเยอะ
ติดเนี้ย
กูจะออกเยอะด้วยเนี่ยนะ
กูจะเข้า
เอา
อยู่
อย่
เกมเลยไหม
ที่กูจะโอเค
า
ต้องวิ่งไปทางไหนบอกกูด้วย
เดี๋ยวไปรับด้วยกัน
ไม่รู้
แบบออกจากห้องเดิมอ่ะตรงที่มีเขียเอ้ย
ไงกู
เอ้ย กำลังจะออกเลยไม่เดินผ่านหน้า
เดี๋ยวแกสแกร์ไปเลย
เราไปหาเราไปหาเราไปหาไอ้มาแล้วไอ้มาแล้ว
ไม่โดน
เจียวหลัง
ไม่มี
ไม่เก็บหนูนะหนูเน่าน่ะเก็บมา ไปหาหนูสองตัว
ฮะ
หาหนูสองตัวหนูอ่ะ
เฮ้ยหนู อยู่ห้องอื่นเปล่า ปาปาปา
กูอยู่แน่
อยู่อยู่หน้าอยู่หน้า
เฮ้ย ไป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 
กูเยี่ยวอะไรเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูกลัวจริงอะเนี่ยกูกลัวจริงเนี่ย
ก็ไม่ค่อยกลัวหรอกแต่มันแต่มัน
ไม่เล่นแล้ว
มันลึกอะ
ไม่เล่นแล้ว
เยอะมากเลย
ออกเกมดีกว่าไปเล่นปูนต่อเหมือนเดิมดีกว่า
ไม่จะไปไหนแล้วเนี่ย
คุณอ่ะพวกคุณอ่ะอะไรอ่ะ
ฮะ
บอกผมชวนเล่นแล้วคุณพวกคุณมาบอกว่าเล่นเดี๋ยวพวกคุณก็จะดีอะไม่ใช่ป่ะ
นะงั้นไอ้ดำงั้นไอ้ดำ
อ่ะ
มันมันก็ไม่ผิดไหมล่ะ
กูอยู่ไหนกูก็ไม่รู้เนี่ย พี่ห้องตุ๊กตา
ว้าว กูอยู่แล้วไอ้ไอ้กูตายกูรอดแล้วกูรอดแล้ว
มีใครตายไหม
มันเข้ามามันเข้ามาในบ้านมันเข้ามาในบ้านเออ
มาแล้วหนึ่ง
เรื่องนี้
มาอีกหนึ่ง
คลิปนี้มีแต่ความ
ไอ้เหี้ยกูอยู่คนเดียว
มาอีกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกูอยู่คนเดียวมาหากูหน่อย
คลิปนี้มีความหัง
ทุกคน ทุกคน ไอ้ปั้น
มันอยู่กับกูผีมันอยู่กับกู
ทุกคนทุกคนจะไปไอ้ไอ้ไอ้กดกดออกเกม
มันเข้าหากูไม่ได้อะ
ปั้นกด E C L Enter
ไป
E C L Enter ไอ้ยาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ผมไปละ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.